เขาไม่รักฉัน ฉันไม่อยากอยู่แบบนี้ ฉันต้องการหย่าเขาไม่รักฉันฉันไม่อยากอยู่
เธอไม่สนใจฉันเธอไม่สนใจฉัน
โอ้ โอ้ พระเจ้า อย่า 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 คำนี้กำลังกลายเป็นเรื่องธรรมดาในสังคมปัจจุบัน จนแทบจะกลายเป็นเรื่องล้อเล่น แต่คุณเคยคิดไหมว่าแค่คำเดียวนี้อาจทำลายอนาคตของลูกคุณทั้งชีวิต เด็กๆไม่ได้ต้องการแค่ข้าวเสื้อผ้าหรือที่อยู่อาศัย พวกเขาต้องการทั้งความอบอุ่นจากแม่ และความเข้มแข็งจากพ่อเพื่อเติบโตเป็นคนดี เมื่อพ่อแม่แยกทางกันหัวใจของเด็กก็แตกสลาย ในสภาพแบบนั้นเด็กจะเต็มไปด้วยความสับสนความโกรธและความไม่มั่นคง พวกเขาอาจไม่เคยเข้าใจความหมายที่ที่แท้จริงของคำว่าความรัก และหัวใจที่แตกสลายเช่นนั้น ไม่อาจสร้างสังคมที่ดีขึ้นหรืออนาคตที่ดีขึ้นได้ สังคมที่เข้มแข็งเริ่มจากครอบครัวที่เข้มแข็ง และครอบครัวที่เข้มแข็งเริ่มต้นจากความรักในครอบครัว ก่อนที่คุณจะโทษคู่ชีวิตของคุณ หยุดก่อน มองเข้าไปในตัวคุณเอง ถามตัวเองว่า ฉันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง ฉันจะปรับปรุงอะไรได้บ้าง ฉันจะซ่อมแซมปัญหานี้ได้อย่างไร เพื่ออนาคตของลูกคุณ เพื่อดูแลตัวเองเพื่อครอบครัว เพื่ออนาคตของคุณเอง เพื่อความสุขของพ่อแม่คุณ คิดเหมือนคนฉลาด อย่าตัดปัญหา ให้แก้ปัญหา และนั่นคือเหตุผลที่คนฉลาดมักกล่าวไว้ว่า ไปไกลๆไปด้วยกัน ผู้ชมความคิดเห็นของคุณอย่างไร กับเรื่องนั้นบอกฉันด้วย